สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คนภูพานครับพาพี่พาน้องมาชม ถ้ำน้ำรินเนาะอยู่อำเภอดงหลวงครับจังหวัดมุกดาหารนี่เองครับผม แต่ว่าก็อยู่ในบริเวณกับเทือกเขาภูพานคือกันนะครับเนาะ ครับผมช่วงแรกๆกสิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศครับ ทางเดินเข้าไปครับก็สิเป็นพวกพาลานหินเป็นป่าไม้ครับผม เข้าไปสิบกว่ากิโลครับห่างจากชุมชนนะครับสิบประมาณสิบกว่ากิโลเด้อ ห่างพอสมควรครับผม ครับช่วงเดินทางเข้าไปก็ให้พี่ให้น้องได้ชมบรรยากาศรอบๆครับ ชมความงดงามของธรรมชาติและความแปลกของพลังหินนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม ครับหลังจากเขาออกจากป่ามาแล้วเนาะเมื่อกี้ก็ผ่านป่าเขามา สีเขียวขจีนะครับเนาะ อากาศก็ดีครับเมื่อนี้ครับไม่มีแดดไม่มีฝนมาสั่น โผล่ออกมาครับเป็นลานหินอีกหม่องหนึ่งเด้อ ครับเป็นพระลานหิน ตัวนี้เบิ่งความแปลกของธรรมชาติครับความงดงามที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์มาครับผม เป็นลานหินกว้างๆครับผม บริเวณรอบๆข้างๆทางเนาะครับผม แล้วก็ทางก็สิสลับกันครับมีทางคอนกรีตแล้วก็สิเป็นทาง ดินแดงครับแต่ว่ารถวิ่งเขาได้ครับบ่ว่าสิเป็นรถเก๋งหรือเป็นรถกระบะได้เบิดครับผม วิ่งสะดวกสบายครับ ครับผมในที่สุดก็มาถึงวัดครับผมได้เข้ามากราบ ครูบาอาจารย์ครับ ซึ่งท่านอยู่หนึ่งรูปครับ รูปเดียวครับผม อยู่ถ้ำ น้ำรินนะครับผม ได้มาสร้างสำนักสงฆ์อยู่นี่เนาะก็สิหลายปีแล้วครับผมได้สอบถามมา ครับเชิญนะครับท่านใดก็อยากมาเบิ่งถ้ำเบิ่งความงดงามเบิ่งความเงียบสงบของ ถ้ำน้ำรินครับผมบรรยากาศรอบๆวัดครับ เดี๋ยวชมพร้อมๆกันครับผม ครับคนผู้พานก็ได้มาถึงถ้ำครับครับได้สนทนากับ อาจารย์เพิ่นครับผมก็ช่วงระยะหนึ่งก็เลยได้ขอถ่ายถ้ำครับผม ครับมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเตรียมงานก่อนเข้าพรรษาครับผมของปีหกหกเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ทางวัดก็สิมีชาวบ้านครับมาซอยจัด สถานที่ว่าซั่นไปครับต้อนรับญาติโยมในวันเข้าพรรษาเนาะเพิ่นว่าสิแล้ว ครับผมก็คนผู้พานก็ได้ขอโอกาสถ่ายบริเวณถ้ำว่าซั่นไป ครับอาจารย์ก็ว่าถ่ายรถถ่ายรถเพิ่นว่า ครับผม ก็ได้มาเบิ่ง ความแปลกความ เกิดขึ้นของธรรมชาติครับคือถ้ำนี่เองนะครับผมแล้วก็สิเป็นของศาสนาได้มาอยู่ ดูแลเนาะครับเนาะคือพระสงฆ์นี่เองครับผม ส่วนครูบาอาจารย์อยู่นี่อยู่รูปเดียวนะครับแต่ท่านก็อยู่มาหลายปีแล้วว่าซั่นบิณฑบาตไกลไกลเพิ่นว่า ครับส่วนครูบาอาจารย์อยู่นี่ก็อยู่รูปเดียวนะครับเนาะ ซึ่งครูบาอาจารย์ก็สังกัด ฝ่ายธรรมยุตครับผม ได้มาอยู่โดดเดี่ยวครับอยู่ ท่ามกลางภูเขา ไกลแหล่งชุมชนนะครับผม ครับท่านใดก็อยากมาชมบรรยากาศหรือมาทำบุญครับผมที่วัดถ้ำน้ำรินเด้อนำครูบาอาจารย์ก็ได้ก็เรียนเชิญครับผมแต่ว่าก็ทางเขาก็สิไกลอยู่สิบกว่ากิโลแต่ว่า เขาค่อยๆมาเอาครับผม ค่อยๆมาเดินค่อยๆขับเอามาครับก็เดินทางทางคอนกรีตบ้างทางหินบ้างทางลูกรังบ้างครับผมก็สิ แคบแน่วิ่งสะดวกแน่ครับก็มาได้ครับผม ครับนี่ก็เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สมชายครับผม วัดเขาสุกิมเนาะครับเนาะ กับครูบาอาจารย์กับที่วัดนี้เพิ่นก็บวชกับหลวงปู่สมชายว่าซั่นครับผมก็ได้เป็นพระอุปถากกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนาะ เพราะว่าหลวงตามหาบัวครับผม หลวงปู่แบนครับ ครับก็ได้มาชมด้านล่างของถ้ำครับก็สิเป็นบรรยากาศด้านล่าง ครับ บริเวณรอบๆครับ ก็จะเห็นศาลาสองหลังคาอยู่แต่ว่าก็สิย่างไปเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ครับผม อันนี้คือชมชมบรรยากาศรอบๆถ่ายด้านนอกครับผม บริเวณนอกถ้ำเด้อก็สิกว้างยาวครับยาวอยู่ครับกว้างยาวอยู่ ถ้ำน้ำริน ชื่อน้ำรินเด้อครับแต่บ่มีน้ำรินเลยเด้อ <laughs> ไม่มีน้ำริน <laughs> ชื่อถ้ำซื่อๆเด้อ ครับที่เห็นตรงหน้านี่คือทางเดินจงกรมนะครับผม เป็นทางที่เดินจงกรมปฏิบัติธรรมครับของครูบาอาจารย์นะครับผม เดินดูจิตดูใจครับผมเดินภาวนาครับดูลมหายใจของตัวเองครับผม พิจารณาร่างกายสังขารตัวของครับ เกสาโลมานะคาทันตาตะโจครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆครับรอบๆวัดครับ คนผู้พานก็ย่างไปเบิ่งศาลาด้านล่างว่าเป็นศาลาอะไรศาลาอีหยังเนาะครับ อันนี้ถ่ายหน้าหน้าผาให้เบิ่งครับผม เข้าป่าเข้าดงก็ถ่ายแต่ธรรมชาติแหละครับ เป็นแนวนี้ครับสไตล์นี้ ครับที่เห็นตรงหน้านี้คือกองกองฟืนครูบาอาจารย์สะสมจะใช้ช่วงเข้าพรรษาเนาะ สำหรับท่านใดเคยเข้าไปวัดในสายหลวงปู่มั่นก็คือจะเห็นกองฟืนประมาณนี้บางวัดก็สิหลายกว่านี้เนาะ เอิ้นว่ากองฟืนสะสมช่วงเข้าพรรษาเนาะครับเนาะเพื่อสิเอามาใส่ต้มน้ำร้อนครับ ใส่กิจต่างๆคือต้องใส่ฟืนเนาะครับผมใส่กรรมฐาน แล้วก็ ต้มน้ำร้อนย้อมผ้าว่าซั่นครับผม แล้วก็แม้กระทั่งบางวัดก็ใส่ต้มน้ำร้อนเพื่อจะการดื่มเป็นน้ำปานะครับผมต่างๆครับที่บ่มีไฟฟ้า อันนี้จะเป็นศาลาที่อยู่ด้านล่างครับ คุณผู้พันได้ย่างมาเบิ่งครับ ว่าเป็นศาลาอีหยัง ครับ ถึงศาลาแล้วก็เป็นโล่งๆเด้อบัดทีนี้ คันว่าสิว่าเป็นโรงครัวก็บ่แม่นเดะ บ่มีเครื่องครัว ครับพอได้สอบสอบถามอาจารย์แล้วเพิ่นก็ว่าศาลาสำหรับอุบาสกอุบาสิกาครับมา ปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะมาปฏิบัติธรรมหรือมาพำนักในตอนช่วงเข้าพรรษา สำหรับพ่อขาวแม่ขาวครับหรือว่าท่านญาติโยมท่านใดอยากมาภาวนาครับผมก็ ลองมาเบิ่งครับผม แต่ว่าความเงียบบ่ต้องห่วงครับสุดยอดไกลคนแท้ๆครับ อันนี้จะเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับอยู่บนถ้ำนะครับอยู่ด้านบนของถ้ำ ครับเป็นเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุครับผมเป็นเจดีย์ของครูบาอาจารย์ได้สร้างขึ้นมา ครับอยู่ทั้งภูพานนี่แหละ ก็มีความงดงามน้อยกระทัดรัดครับแต่ว่าครับ สมเหตุสมผลเนาะครับเนาะก็อยู่ดินแดนห่างไกลครับผม โอ้งดงามครับก็เข้ามากราบได้ครับผม เป็นสิริมงคลครับผมของ เจ้าของเนาะครับได้กราบพระบรมสารีริกธาตุครับเป็นสื่อสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม ที่ยังได้คงไว้ให้ชาวพุทธในยุคนี้ได้ได้กราบนะครับได้ เข้าถึงว่าซั่นไปครับผม นอกจากพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็สิเป็นสัญลักษณ์แนวนี้แหละครับผม เบิ่งวิวครับ วิวสวยๆครับผมก็สิบ่งามดอกว่าแต่ว่าก็สิ เบิ่งถ่ายของธรรมชาติธรรมชาติครับผมสำหรับคนภูพานงามเบิดครับคันว่าป่าไม้เขียวๆพ้อหินพ้อน้ำนี่งามเบิดครับผมคนมักป่ามักเขาครับ มักแบบนี้ชอบแนวนี้ครับผม อยู่ไกลปานใดก็ได้ปีนหาครับ ถึงภูเขาสูงปานใดก็ได้ไปหา ครับผม ท้ายคลิปนี้ขอฝากไว้ครับผมขอ สนับสนุนครับกดติดตามเด้อครับผมกด Subscribe ครับเป็นกำลังแรงใจครับถ้าขาดผู้ติดตามครับผม เพิ่นก็บ่ดันให้เด้ครับคันอยากชมคลิปวัดต่างๆวัดแปลกๆต่างๆก็ ซอยสนับสนุนเด้อครับขอความเมตตาครับผม กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองครับผม ขอบพระคุณครับ